สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการ แกะกล่องพัสดุนะครับ ครูหนุ่มคริสเตียนปิงปองนะครับ เราเคยดูปิงปองไทยบ้านอาจารย์ป่องมาแล้วนะครับ ก็ชอบแกะไม้ปิงปองยางปิงปองแล้วก็ติดแล้วก็ลองตีให้ดูนะครับ ส่วนครูหนุ่มคริสเตียนปิงปองก็ทำรายการ สไตล์นึงนะครับ คล้ายๆกันแต่ก็ไม่ได้แกะ บ่อยๆทุกเดือนทุกสัปดาห์นะครับ อันนี้คุณหนุ่มจะมีเสื้อนะครับ ของ Lazada นะครับ สองร้อยเก้าสิบแปด บาท ลองใช้คัตเตอร์ดูสิ คัตเตอร์มัน มันคัตเตอร์จะเสียเลยนะครับ ใช้ใบมีด คัตเตอร์เสียเลย ใบมีดกรีดเอา กรีดนะครับ น่าจะมี bubble นะครับ ชั้นสองชั้น เป็นของจากจีนนะครับผม ฉีกเลย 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 ฉีกเลยนะครับ ถ้าชำรุดอะไรไม่ดีก็เคลมได้เลยนะครับ ก็ได้ซองมาแล้วไม่มี bubble นะครับ เป็นซองจริงๆนะครับ คล้ายๆว่าเป็นเสื้อแบดมินตันหรือปิงปองนะมัน มันทำออกมาด้วยกันนะครับ ตอนนี้ผมใส่เสื้อทีมเยอรมันนะครับ ได้จากประเทศจีนเหมือนกันนะ อันนี้เป็น ลีนิงนะครับ ของจีน ซองก็สวยนะครับ ตามสไตล์ ให้เป็นก๊อปเกรด B ถึงเกรด A นะครับ เป็นก๊อปเกรด เป็นป้ายภาษาจีนนะครับ เอ็กซ์ แอล ลีนิง มันเขียนว่านะ ลีนิง มันจะไม่ใช่ table tennis หรือว่าแบดมินตัน อ๋อ table tennis นะครับ ทีนี้ลองใส่เสื้อตัวนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ถอดเสื้อ เรียบร้อยแล้วนะครับ ไซส์ เอ็กซ์ แอล ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ ลายมังกรครับ ด้านหลัง สวยนะครับ มากเลย ครับ สำหรับคนผมก็ประมาณนี้นะครับ